ทีนี้พาไปแล้วค่ะ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงชาวหาดใหญ่นะคะ เขาตื่นตัวในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะคะ โดยไปเข้ารับการตรวจ ATK ผ่านรับชุดตรวจ ATK ผ่านแอปเป๋าตังค์นะคะที่ร้านขายยาเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจและก็ลดค่าใช้จ่ายค่ะ ที่ร้านค้ายาธนพัฒน์เภสัชถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ได้ทำแบบประเมินแล้วก็สแกน QR code เพื่อเข้ารับชุดตรวจ ATK ฟรีของสปสช.ผ่านแอปเป๋าตังค่ะ บรรยากาศที่ร้านก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ ประชาชนให้ความสนใจ และก็เข้าแถวต่อคิว เพื่อรอรับชุดตรวจกันอย่างต่อเนื่อง วันละประมาณ 150-200 คน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้เนี่ยยังมีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ค่ะ
ด้านเภสัชกรธเนศเลิศสุทธิกุลแพทย์เภสัชกรประจำร้านขายยาธนพัฒน์เภสัชก็บอกนะคะว่าการแจกชุดตรวจ ATK ในเฟส 2เนี่ยทางร้านเริ่มแจกในช่วงต้นเดือนมีนาคม 65 ที่ผ่านมาซึ่งในสัปดาห์นี้พบว่าประชาชนมีความต้องการชุดตรวจกันเพิ่มมากขึ้นทำให้ทางร้านเนี่ยต้องเตรียมไว้จำนวน 300-400 ชุดต่อวันโดยเริ่มแจกตั้งแต่เวลาเที่ยงนะคะจนถึง 4 ทุ่มพร้อมทางยังให้คำแนะนำวิธีการรับชุดตรวจแล้วก็วิธีการใช้งานซึ่งในแอปหมอพร้อมก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้อย่างชัดเจนขณะที่มาตรการของทางร้านนะคะก็จะมีการปิดกระจกอย่างมิดชิดนะคะมีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็เว้นระยะห่างสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีบริการจำหน่ายชุดตรวจ ATK ทั้งแบบน้ำลายแล้วก็แบบตรวจโพรงจมูกค่ะเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทจนถึง200 บาทนะคะ นางสาวอุไรรักษัตริย์ประชาชนผู้มารับชุดตรวจ ATK ก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยตั้งใจอีมาซื้อชุดตรวจเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่พอมาถึงที่ร้านยาแล้วเนี่ยเห็นว่ามีการแจกชุดตรวจ
อืม
ATK ฟรี
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่จะช่วยลด
ก็พอดีที่บ้านแถวบ้านก็เป็นอยู่อะค่ะก็เลยว่าพอดีลูกชายไม่สบายด้วยก็เลยมารับว่าจะไปตรวจค่ะ
ค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ก็เห็นเขาให้ฟรีก็เลย มาดูถ้าว่าได้ก็ได้ถ้าว่าเพราะว่าตั้งใจจะมาซื้ออยู่แล้ว ดีกว่าค่ะดีกว่ามาก เพราะว่าอย่างน้อยอันหนึงก็50-60เราก็ประหยัดตังค์ไปด้วย50-60 บาท ก็เพิ่มให้มัน ให้ประชาชนตรวจได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกันเยอะมาก ก็เลยอยากให้แบบเขาเพิ่ม ให้เยอะกว่านี้หน่อย คือเราไม่ต้องมาออกตังค์ซื้อเองอะ่ะ เพราะว่าส่วนมาก3 วัน 4 วันอย่างนี้เหมือนเด็กไปโรงเรียนก็ต้องตรวจบ่อยอ่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ